ให้หมีช่วยลูกนึงไอ้เล็ก เล็กให้หมีช่วยลูกนึงอ่ะ ไอ้หมีช่วยถือ เออ เดินตามต้อยต้อยนะไม่ช่วยเลย โอ้ยตายแล้วขนทุเรียนขึ้นเขา เมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อย ข้ามเขาสองลูก ไอ้ตอนเหลือหนึ่งอันตอน ไอ้ตอน เฮ้ยเหลือหนึ่งเคง ฮอด โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อย